เชิญท่านภาคภูมิบูลย์ประมุขครับพลังประชารัฐครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายภาคภูมิ บุญมุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากพรรคพลังประชารัฐ จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในรอบที่2นี้ ผมเชื่อว่าจังหวัดตากเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เพราะทุกคนทราบว่า เป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมา แล้วทุกคนก็คิดว่าเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อมาจากต่างประเทศ จังหวัดตาก ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสุ่มเสี่ยงสูงมาก จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆผมในฐานะคนจังหวัดตากนะครับ มีความเชื่อมั่นว่า ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านพงษ์รัตน์ นะครับ ได้ ทำงานอย่างเต็มที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทหารตำรวจ นะครับสาธารณสุข เอกชนแม้กระทั่งประชาชนของจังหวัดตากโดยเฉพาะ5อำเภอชายแดน ระมัดระวังเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ท่านจะสังเกตนะครับไปจังหวัดตากแถวชายแดนเขากลัวอยู่แล้วเขามีการป้องกันสวมแมสอะไรอย่างเต็มที่ นะครับ ที่ผ่านมานะครับผมยืนยันว่าที่ผมพูดว่าจังหวัดตากให้ความสำคัญเรื่องนี้ เมื่อเดือนที่แล้วท่านจะได้ทราบข่าวว่ามีการติดเชื้อจากคนในประเทศซึ่งเป็นเรื่องโด่งดังมากเป็นเรื่องน่าตกใจมากของจังหวัดตาก น่าจะเป็นในรอบหลายเดือนของประเทศไทยนะครับที่มีการติด อยู่5รายรวมหมด นะครับ บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกส่วนรวมสภากันดัง ใช้เวลาตรวจเชื้อโควิดโดยรถพระราชทาน จากในหลวงของเรานะครับใช้เวลาตรวจเชื้ออยู่1อาทิตย์ประมาณเกือบ10,000ตัวอย่าง ไม่มีใครติดแม้แต่รายเดียว และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่ม จนถึงมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา หลังการระบาดโควิด -19 ในรอบที่2นะครับผมยืนยันว่าพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจังหวัดตาก โดยเฉพาะ5อำเภอชายแดนระหว่างตั้งแต่อุ้มผาง พบพระแม่สอดแม่ระมาดท่าสงยาง มีแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา500กว่ากิโลเมตร แล้วผมยืนยันว่าทุกจุดสามารถข้ามไปมาได้ทุกเมื่อทุกเวลา นะครับคนภายนอกอาจจะมองว่าเจ้าหน้าที่จังหวัดตากมีความหละหลวมในการป้องกันผมยืนยันไม่ใช่ครับ กำลังทหารนะครับกำลังตำรวจกำลังการปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบ จิตอาสาหน่วยกู้ภัยต่างๆทำงานกันอย่างที่ลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืน นะครับแต่ที่ผมบอก500กิโลเมตรข้ามได้ทุกจุด ทุกเวลา ก็คงต้องมีการเล็ดลอดบ้าง นะครับมีทั้งจับได้และจับไม่ได้ ส่วนท่านไม่ต้องกังวลนะครับ คนที่เข้ามาโดยถูกต้องเข้ามาผ่านสะพานเข้าถูกต้องตอนนี้ก็มีนะครับ แรงงานจากประเทศเมียนมาเข้ามาประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง วันละก็ประมาณหลายร้อยคน แต่เขาเข้ามาปุ๊บเขาต้องมีการ state quarantine ที่จังหวัดตาก14วัน ก่อนจะส่งตัวเข้าชั้นใน ซึ่งผมคิดว่าคนเหล่านี้ไม่น่าจะมีปัญหา แต่การเล็ดลอดของ คนแรงงานต่างด้าวหรือว่าคนที่เข้าในเมืองที่ผมบอกแล้วมันมีปัจจัยสุ่มเสี่ยง ผมจะไม่ขอกล่าวถึงกระบวนการ ลักลอบนะครับเพราะว่าเมื่อวาน นี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมถึงท่านผบ.ตร.ผบ.ทบ.ตลอดจน บุคคลระดับสูงในประเทศไทยยืนยันนะครับว่า จะ ต้องจัดการเด็ดขาดในการกระบวนการลักลอบเข้าเมืองในครั้งนี้ ผมก็เป็นกำลังใจให้คนที่จะปฏิบัติงานในเหล่านี้ให้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่า คนที่เอามาผมไม่รู้ว่าจะเป็น ข้าราชการหรือเป็นชาวบ้านอะไรแล้วแต่ ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง นะครับวันนี้ผมได้ยินที่ท่านนายกบอกว่าให้เต็มที่นะครับฉะนั้นผมก็อยากจะเสนอรัฐบาลว่า ควรจะมีมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะนะครับอย่างเช่นว่า หูตาสำคัญในการ ตรวจสอบของคนลักลอบเข้าเมืองเนี่ยก็คือประชาชนนี่แหละ ท่านน่าจะให้มีแรงจูงใจ เช่นมีรางวัลนำจับ คนที่ชี้เบาะแส และก็คุ้มครองเขา ในการที่จะชี้เบาะแสแล้วก็รีบจัดการโดยเร็วเด็ดขาดเฉียบพลัน มีมาตรการลงโทษที่รุนแรงแล้วก็ทำให้ประจักษ์ เชือดไก่ให้ลิงดูโดยเร็วนะครับคน ที่จะให้ความร่วมมือรัฐมีเยอะแยะ อีกเรื่องหนึ่งผมขออนุญาตพูดนะครับคือเรื่อง หน่วย ทีมงานที่ช่วยเหลือรัฐ โดยเฉพาะกำลังสำคัญของ ชายแดน5อำเภอตะวันตกก็คือ ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบ อาสาสมัครกู้ภัยต่างๆโดยเฉพาะชรบนะครับทุกวันนี้ มีการลาดตระเวนแนวชายแดนตลอดทั้งหมด5อำเภอมีข่าว มีตารางงานที่ออกทุกวันนะครับถ้าท่านอยู่ในจังหวัดตากข่าวสารในจังหวัดตากที่จะอยู่ในโรงหน่วยราชการท่านจะเห็นว่าเขาทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่บุคคลเหล่านี้โดยเฉพาะชรบนะครับยังไม่ได้รับการดูแล จากรัฐเลยแม้แต่ครั้งเดียว วันนี้เขาต้องใช้เงินส่วนตัวเงินของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้มีจิตศรัทธาต่างๆมาบริจาคไม่ว่าจะเป็น ค่าเครื่องดื่มชูกำลังค่าอุปกรณ์ในการตรวจอะไรต่างๆต้องใช้เงินส่วนตัวหมด และที่เขาออกไปเขาก็ต้องใช้จ่ายส่วนตัว รัฐยังไม่เคยให้เลย นะครับผมก็อยากจะให้ทางรัฐเนี่ยดูแลคนเหล่านี้บ้าง นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าจังหวัดชายแดนทุกจังหวัดมีปัญหาอย่างนี้ตลอดจนจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยก็มีปัญหาอย่างนี้ ชลบเป็นกลุ่มที่ปิดทองหลังพระมานาน ผมเห็นรัฐบาลเยียวยาทางอสมแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับเงินจากรัฐบาลไปพอสมควรแล้ว ท่านอย่าลืมคนเหล่านี้นะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ ถ้าหากท่านให้ขวัญกำลังใจเขาช่วยดูแลเขา เขาจะเป็นหูเป็นตาอย่างดีและเขาจะเป็นกำลังสำคัญหลักในการป้องกันแนวชายแดนของประเทศไทยตลอดจนเป็นกำลังสำคัญหลักในการดูแลสาธารณสุขสุขดิบความปลอดภัยของพี่น้องจังหวัดต่างๆในประเทศไทยอยากจะให้กระทรวงมหาดไทยรีบตัดสินใจเรื่องนี้โดยเร็วนะครับก่อนที่พวกเขาจะหมดกำลังใจครับขอบคุณครับ
ครับ